ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว วันแม่เนี่ยไม่ได้กลับทุกปี
ขึ้นอยู่ว่าจะลางานได้หรือเปล่า
ตอนที่ทำงานโรงงานเนี่ย ปีหนึ่งกลับไปหาแม่กี่ครั้ง
ประมาณ2 ครั้ง
วันแม่กลับไหม
อาจจะกลับบ้างบางปีถ้าลาได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลับสงกรานต์กับปีใหม่
คือ2 ครั้งอะสูงสุดแล้ว
ใช่
ในการกลับบ้านใช่ไหม
ใช่
วันแม่เนี่ยไม่ได้กลับทุกปี
ขึ้นอยู่ว่าจะลางานได้หรือเปล่า
แล้ว ตั้งแต่มาทำงานเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยกลับไปบ้านไปหาแม่เนี่ยกี่ครั้งจำได้ไหม
จะไม่ได้เลยเพราะไปบ่อยมากเลย ไม่ได้เลยเพราะไปบ่อยมากเลย ไม่ได้เลยเพราะไปบ่อยมากเลย
น่าจะมี
น่าจะมี
5 ครั้งอย่างต่ำ
5 ครั้งขึ้น ใช่
แสดงว่างานนี้มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเวลา ที่ใช้กับครอบครัว ได้ดีพอสมควรถูกต้องไหม
ใช่ ที่เนี่ยคือมีเวลา บางทีเรามีธุระด่วนที่จะต้องกลับบ้าน กระทันหันหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปได้เลย โดยไม่ต้องมาลางาน
ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นไหมถ้าเวลาเพิ่มมากขึ้นแบบนี้
ดีนะ ได้ทำกิจกรรม ได้ทำอะไรร่วมกันเยอะ มันไม่เหมือนทำงานบริษัท ซึ่งมันจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว น้อยครั้งที่จะมีกิจกรรมร่วมกัน ถ้ามีวันหยุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย